เป็นนัยยะก็คือเพื่อให้ตำรวจได้ประกอบสำนวนคดีครับ
ไม่ทำไมทำไมถึงเลือกถึงเลือกรายการนี้เฉพาะรายการนี้
ก็ มันมีตัวอย่างรายการนี้แล้วก็มีรายการอื่นที่แนบมาด้วยครับมันมีมันมีรายการอีกรายการหนึ่งก็คือของเอ่อที่เข้าข่ายในลักษณะแบบนี้
นี่นะฮะก็ โอเคครับธรรมราชทำดีทำยอดนะฮะเป็นผู้มีคุณูปการให้กับประชาชนชาวไทยสังคมไทยมากครับ สุดยอด นี่นะฮะ
เหมือนเหมือน
คุณทำดีคุณทำดี
เหมือนดูหนังจบเลย
ดูหนังจบนี่นะฮะ
ต้องเยลต้องเยล
คือคือธรรมราชเนี่ยนะฮะคืออย่างนี้ต้องอธิบายให้ผู้ชมฟัง ไอ้คลิปเนี้ยนะฮะมันเป็นคลิปประมาณสัก สองสาม ปีก่อนนะครับก็ มีทางฝั่งของเอ่อช่องเนี่ยเขาได้มีการขายสินค้าทอล์กสามนาทีดีแล้วนี่ผมชี้แจงผมพูดไปหลายครั้งตั้งแต่วันแรกผมเปิดเรื่องนี้ผมก็พูดเรื่องนี้เลยนะเพราะมันมาจากเรื่องนี้ด้วยแหละผมถึงเปิด
อืม อืม
นะฮะ